ยกระดับประเทศไทยให้เป็นประเทศที่ง่ายต่อการลงทุน ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ผู้ประกอบธุรกิจจากทั่วโลกให้ความสนใจเข้ามาลงทุนเป็นอันดับต้นๆ โดยช่องทางหนึ่งที่สำคัญคือ ผ่านการส่งเสริมการลงทุนของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน หรือ BOI ซึ่งเป็นนกลไกในการสนับสนุนและดึงดูดให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศไทย โดยนักลงทุนต่างชาติที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนจาก BOI จะต้องเข้าสู่กระบวนการขอหนังสือรับรอง การประกอบธุรกิจตามกฎหมายว่าด้วยการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าด้วย จากแนวโน้มการลงทุนในประเทศไทยที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จึงเกิดเป็นความร่วมมือกันของ 3 หน่วยงาน ในการพัฒนาระบบการให้บริการทางอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อส่งเสริมและอำนวยความสะดวกให้ง่ายต่อการลงทุน อันจะสอดคล้องกับนโยบายของรัฐ 3 หน่วยงานรวมพลังเป็นหนึ่ง กรมพัฒนาธุรกิจการค้า เป็นผู้ให้บริการจดทะเบียนและข้อมูลธุรกิจ ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาผู้ประกอบการไทย รวมถึงการอนุญาตให้นักลงทุนต่างชาติประกอบธุรกิจในประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน มีบทบาทในการส่งเสริมการลงทุน ทั้งในประเทศและการลงทุนของไทยในต่างประเทศ สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน เป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่สนับสนุนการดำเนินการของหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวกับการพัฒนารัฐบาลดิจิทัล จึงได้พัฒนาระบบการให้บริการการประกอบธุรกิจของคนต่างชาติ ผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้ง่ายต่อการลงทุน โดยสามารถยื่นคำขอได้ณจุดเดียวที่ BOI ซึ่งข้อมูลจะถูกส่งต่อมาให้กรมพัฒนาธุรกิจการค้า หรือ DBD เพื่อดำเนินการต่อจนแล้วเสร็จ โดยผู้ขอรับบริการสามารถตรวจสอบสถานะ ชำระค่าธรรมเนียม ตลอดจนดาวน์โหลดเอกสาร e-Foreign Certificate ผ่านช่องทางออนไลน์ได้ ซึ่งการพัฒนาระบบอิเล็กทรอนิกส์เป็นนโยบายของภาครัฐที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และการให้บริการก่อให้เกิดประโยชน์แก่นักลงทุน ในด้านการลดระยะเวลา ลดขั้นตอนการติดต่อหน่วยงานภาครัฐ และลดต้นทุนในการดำเนินการ ส่งผลให้เกิดสภาพแวดล้อมที่ดีในการดำเนินธุรกิจ ที่สำคัญ ความร่วมมือนี้เป็นการยกระดับให้ประเทศไทย เป็นประเทศที่ง่ายต่อการลงทุน ส่งผลให้เกิดการลงทุนจากต่างชาติมากขึ้น อันเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ